อ้อยเปิ้นก็มีหัวใจเหมือนกันล่ะ
แม่นเปิ้นก็มีหัวใจเหมือนกันล่อ
คือได้อย่างใดเนี่ยมันเนี่ยอันอย่างกับฉันอย่างอี้
แต่กะโหทำอย่างนี้กับฉันได้อย่างใด
แม่นฉันก็ขยากเหมือนกันล่อ
แต่กะปุออกปุออกน้ำเหลืองเอิมเจิมภัยจะไปอดได้มีหัวใจมันกันลูก
โอ้ยจื้อฉันอยู่อย่างอ้านน่ะมันไปได้อย่างใดมันก็เหมือนมนเธอเขานะกา
แม่นคนกับคนก็เหมือนกันนะกะเธอ
มันก็ตายเลยกา
แต่กะ
จื้อฉันอยู่อย่างอันมันต้องตายแน่ๆเนาะ
เมื่อคืนแม่เธออยากเข้าก็
เหมือนเดียวกันหมดเธอเขาชอบกินหมูกระทะแต่ฉันก็ชอบกินหมูกระทะเหมือนเดียวกัน
แม่นเธอมากหมูจุ่มฉันก็มากหมูจุ่มเหมือนเธอเขานะแก
ว้ายฉันทำใจบ่ได้ห้ามบ่ได้เลย
เนี่ยกับฉันได้อย่างใด
ใช่แต่เวลาฉันกินอ่ะฉันกำลังบ่เลิศเลอบ่ได้เลิศเลอสักกำ
มากันลุ้มลุ้ม ใครไปอยู่ได้เธอความฮักเธอเขามีฉันก็มีความรัก
แต่ฉันมันโอดไว้ทางในปูน ก็มันโผล่มาได้มือเธอเขาอ่ะโอ้ มือเขาจะบัดปรานฉันหรอก
บัตานฉันแน่
แน่นอน
เธอเขามีความรักอย่างไหนนะฉันก็มีความรักแบบนั้น
ใช่
อุ้ยหาละอ่อนประจายอดบัดได้เฮ้ย
เหมือนเดียวกันนะถ้ามันโคบมันแง่นได้ก็จะแง่นคือพอ
แต่กะแต่มาเข้าใจเธอเขามาทำกับฉันได้ยังไงอ่ะ ฉันก็มีหัวใจฉันก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งล่ะ
เจ้าทำอย่างนี้บดีแบบนะ ทำกับฉันอย่างนี้นะโอ้อินดูกันพ่องกะ
อินดูพ่องแก
มันก็ค่าคอยมันกันโลก
เธอเขาได้กลิ่นน้ำปุ๊ฉันก็จดน้ำปุ๊เหมือนเธอนะแก
เขาก็ค่าเลิศเลอมันเปิ้นเลิศเลอบ่ได้สกามแก
ฉันนี่นะแค่สปึ้งผมสปึ้งผมมันเธอเขาห้องอะ
สปึ้งได้มันสปึ้งแต่นี่มันปึ้งบ่ได้มันมาหมี
ฉันเยี่ยมเหมือนเธอบ่ได้บ่ได้
ใช่ ประเดี๋ยวนี้เธอเขาเนี่ยสบายยังก็ได้แต่ฉันในการเนี่ยยังไม่ได้ออกนอกออกตาก็ไม่ได้
แม่น
หรือก็ออกนอกออกตาฮะ
โดนแหละฮะโดนแล้วฮะ
อะไร
มันก็ โดนแล้วเนี่ยแล้วพอจะมาช่วยฉันอ๋อ
มี เปิ้นจูกันเป็นหมู่เป็นจูมก็แค่อยู่ตัวเปิ้นโลเปิ้นซูมกินเขาก็แค่กินเหมือนเปิ้นกะเจ้า
แล้วเธอมาเนี่ยกับฉันอีกอ่ะเนี่ยได้โอ้ยฉันก็มีหัวใจลูก
เฮ้ยเขาลังมูสัวถ้าขับรถอ่ะเอ้ยเป็นฟืนเป็นไฟอวดกันเจ้าโอ้ยขับรถเก่ง
โอ้
ลองฉันขับอ่ะโอ้แตกตื่นกันแน่นอน
เจ้าบ้านจะเล่าหัวจน
แม่น
แต่แก
เขาลองแค่เอี้ยเนี่ย เขาก็จะเล่าแล้วเนี่ย
เนี่ย แต่แก ขอลองกำอี้เนี่ยนะ
เล่า
เล่า
บ่มีหยุด บ่ใจ้แลงวานเนอะ เป็นอาทิตย์เนอะ
เธอเขาอยากสวยอยากงาม ฉันก็อยากสวยอยากงาม
แม่น เธออยากขับรถ ฉันก็อยากขับรถ
เธอเขากินหมูกระทะ ฉันก็แค่อยากกินหมูกระทะ
โอ้ย เนี่ยเธอ สตางค์ฉันก็มีปะเลอะมันก็ลูก อยากจะขับรถ อยากจะซื้อ เหมาะๆ เหมือนเปิ้น มันซื้อบ่ได้เจ้า
เขาจะเล่าหัว
เขาจะเล่าหัวขนาด
แล้วเธอมาเยียะกับฉันเนี่ย
ว่าบ่ได้เล่าว่ะ
ฉันห้ามบ่ได้เนอะ ฉันก็มีหัวใจลูก
แม่นนะ อ๋อ มันก็ดมยาโตย
บ่ใจ้ ดมยาอย่าง รีบ
โอ้ย
ท่าน รีบ เออ ท่านตารีบก่อนนะ
มา เดี๋ยวก่อน
มีหัวใจเหมือนกันเนอะ อู้ไว้เลย หัวใจก็มีเหมือนกัน เพราะว่าเป็นมนุษย์เหมือนกันเนาะ
เจ้า เอาง่ายๆ กินลาบก็จะเล่า หุ้ย เธอมาเยียะกับอี้กับฉันน่ะ มันได้อย่างใด อ๋อ หอนะ ฮะ ขอยเกิบ ขอยกำเด้อ
เพราะว่าฉันก็มีหัวใจ เนี่ย อีใดๆ เนี่ย
นะ
บ่ถูกต้อง
ขอยกำเด้อ
อ่ะ ดมยาท่าน
ไป รีบ